เอาล่ะพลทหารเตรียมตัวเคารพ
ลบ
เคารพเอาล่ะวันนี้พวกเราสองนายก็จะมาปฏิบัติหน้าที่กันเข้าใจไหม
ใจเราเอ้ย
ใช่วันนี้เราต้องทำการทดสอบกันว่าเราเหมาะสมจะเป็นตำรวจได้หรือไม่ Say yes sir
yes sir
ใช่ก็คือวันนี้เราต้องทำการหาปุ่มนั่นคือขั้นตอนการปฏิบัติงานของพวกเราคล้ายๆเหมือนเราหาพวกยาเสพติดที่เกี่ยวกับผู้ต้องหาที่เอามาซ่อนในนี้เราต้องทำการหาของงั้นทำการหาปุ่มได้เลย
เข้าใจแล้ว โอเค
เฮ้ยแต่ก่อนหาปุ่มดูนี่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 อะไรอ่ะ
อยู่ไหน นะนะอะไรอ่ะ
เนี่ย
อ่ะอยู่ไหน
ผู้สร้างก็คือเลขประมาณนี้นะ แล้วก็
อุ้ยไอ้ดีผู้สร้างเหรอเอ้ย
ใช่ สู้อย่าถอย
ทำไมมองตรงนี้เห็นตัวอักษรลอยได้ล่ะนี่มันกลไกอะไรกัน
<laughs> ไม่รู้สิแต่เขาบอกว่าสู้อย่าถอยอ่ะเข้าใจไหมพลทหาร
เฮ้ยสู้อย่าถอยเฮ้ยท้อแต่อย่าถอย
เข้าใจไหม ใช่ไปเร็ว นี่
ตรงนี้ไม่มีฮะ
ได้แล้วเจอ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 แล้วนี่ไง
นี่
อยู่ใต้นี้อยู่ใต้นี้ นี่ไงพลทหารตามมาคือเราต้องเอาเนี่ยคันโยกแปะไว้ตรงนี้เว้ยนี่แปะไว้เลยดีมาก ใช่แบบนั้นแหละ เอาจะเปิดปิดเปิดปิดทำไมล่ะเฮ้ย ไปเร็วพลทหารไปเอา เฮ้ยเราจะได้ไปไหมเนี่ย
โอเค
โอเคด่านสองเจ้าผ่านมาได้ไกล ใช่
ก็ผ่านมาด้วยเท้าผู้นี้ใช่แล้ว
เอา ต่อหาต่อเลย
มาสมอง
อยู่ตรงไหนนะ
บองทีนี่มันแหลมจริงๆ
ใช่ลองตัวด้วย พลทหารเจอยัง
ไม่มองเห็นแถวนี้ก็ไม่เจอนะเฮ้ย
มีบันไดด้วยพลทหารข้างในอาจจะมีเปล่า
บันไดบันได
เข้าไปเลยพลทหาร
ได้เลยนะ
ไปเข้าไป
แต่อุดดินอะ
เจอไหม
เจอแล้ว
เจอจริงเหรอเจอจริงดิ
นี่ไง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 
มันทุบได้ปะมันทุบได้ปะ
เฮ้ยอยู่ได้ปะ เอ้ย เอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
ทุบได้เฉย
เราทำลายเลยได้ไหม
โอเคทำลาย
ได้ไหม
โอเคเอา
ไป
วางคืนวางคืน โอเค
เข้าไปอย่าออกมานะบ๊ายบาย
น่ะ เอ้ยอย่าขาเอ้ย ด่านสาม ร้อนหรือเย็นหุ้ยโห
เฮ้ย
ร้อน
อากาศร้อน
ใช่ร้อนมาก
มากเลย
หนาวหนาวเฮ้ยหมีหมีอ้า
ร้อน เฮ้ย เฮ้ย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 อย่า
วหมี กัดไปเลยกัดเลยคำโมลองขีดดิโม
ได้
โอ้โหคำรามด้วย
เอ้ยได้ได้ได้ขยับก็ได้
อ้ายอย่าโม น่ากลัวหาปุ่มเหอะ
อย่าเอามาซ่าเข้าใจไหม
หาปุ่มเหอะเฮ้ยนี่ไงปุ่มเจออีกแล้วตรงนี้เลย ไปเลย
โอ้ยอากาศเย็น
โอ้ โห
น่านอนจังเลย
โอ้โหแม่งโคตรหนาวเลยเฮ้ยโม
นอนได้ไหม
ถึงเวลาแล้วโม
ฮะ
เนี่ย
ตกไปเลย
อันนี้คือสี่กุมารหานกล้า
เฮ้ยเราลองหารอบๆฝั่งโน้นดิ
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย
เจ้าสารพ่อมันดอน
นี่มัน ศาลเจ้าพ่อมังดอนอุ้ยเขาลบเร็ว
ใช่ เคารพก้มคำนับ ขอให้ผ่านได้เถอะ
ก้มคำนับ
ขอให้ข้าพเจ้าได้ผ่านบททดสอบของตำรวจได้เถิดคำนับ วาย
คำนับคำนับ
วาย โมทำอะไรอ่ะ
อ่ะคำรักไง
ไหนคำนับโชว์
เนี่ย อืม
ไปหาปุ่มเหอะเฮ้ยมีลูกศรด้วยโม
เอ้ย
เฮ้ยมีปุ่มจริงๆด้วย
เอ๊ะ
คันโยก
เอามามาหน่อย
เอาแล้วแปะเลยไปแล้วโม
คุณครับศาลเจ้าพ่อมังดอน
นี่ไงด่าน 5วาลา
อะไร ลาวา
เอ้ยคิดว่าจะไม่เล่นแล้ว
คือ
<laughs> ไหนนะ
อะไรอ่ะ ไอฮะ
ไม่มีอะไรโม ระวังแตกนะ
อ่ะ ลองยืนตรงนี้สิลองยืนตรงนี้สิ
ไหน
เนี่ย
อ้า โมลงยังไงช่วยด้วย อ้า
ไม่แม่เลยโอ้วายวายวาย
เราหาเราอยู่ตรงไหนอ่ะ
เออ
อยู่ตรงนี้เปล่า
เอ้ย
ไม่ใช่ตรงนี้เปล่าไม่ใช่ ตรงนี้เปล่าไม่ใช่
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเจอแล้วตรงนี้
เจอแล้วเหรอกันโมวางเลย
ชวบ
สวยเฮ้ยด่าน 6
ไปเลยไม่ต้องกลับมา
อวกาศเฮ้ยต้องมาช่วยกันสิ
<laughs> ไอ้ใจเย็นใจเย็น
โอเคด่านอวกาศ
ในอวกาศเข้าได้ปะ
เราต้องข้นอวกาศจะขึ้นไปเลยโมขึ้นไป
เข้าได้ไหมึ ขึ้นไม่ได้ไม่มีน้ำมันไม่มีน้ำมัน
ไม่ใช่ละมันไม่มีเชื้อเพลิง
รีดเลือดรีดเลือดมาเป็นน้ำมันแทนเชื้อเพลิงได้ไหม
ยังไงโมมีรูอีกแล้วโม โมเข้าไปเลยในรู
ไม่มีของไม่มี
ใช่โมเข้าไปเลยในรู
เอ้ยแน่ใจนะ
ในรูนี้แหละมั่นใจว่า
ตรงนี้มันขึ้นก็ได้นะเนี่ยตรงนี้มันเดินขึ้นได้เลยไหม
มันต้องมีกล่องโมเข้าไปข้างใน
เอ้ยเอ้ย
<laughs>
เอ้ยเอาไปออกไป
วางเลยวาง
แย่งงั้นเหรอเดี๋ยวเขาขึ้นนี่
นี่ไง ในกล่องนี้ไม่ใช่เฮ้ยมันมีนี่อะคาวลิทุย
ด่านเจ็ดแล้วนะ เฮ้ยปลา
อะคาเรียมปะมันเรียกว่าอะไรอะอะคอเรียมปะอะคอเรียม
ปลา อควาเรียมใช่อควาเรียม
งั้นโมเข้าไปเลยโมเข้าไปเลยมันมีกล่องด้วยเข้าไปเลยดิเลยเฮ้ย
ว้าว ทำไมงั้นเหรอ
โมกระจกแตก
ตรงนี้ไม่มี
<laughs> กระจกก็แตก
ทำลาย
ไม่
นะ
มีอะโม
เหมือนในกล่องในนี้จะไม่มีนะเอ้ยกล่องข้างบนมีด้วยนะ
ใช่เหรอลองเปิดดูดิมีปะ
มี
ไม่มี เอาโมเอาไปแล้วเหรอ
นี่ เอาไปแล้ว
เอาแกแปะเลยโม
ไง
ไปต่อไป
ไม่ต้องเอามา
เฮ้ย ไม่ใช่ละไม่ใช่ ด่าน
แต่
6เขาวงกต
เขาว่างกดจ้า
เขาวงกต
มีปลาด้วยกินไหมปลาดิบ
โมระวังนะเฮ้ยโมมันมีลูกศรด้วยโม โมอยู่ไหน
ไหน
เดี๋ยวเราพลทหารตามมาเนี่ยมีลูกศรได้พลทหาร นี่มีกล่องจ้าโอ้ยใจเย็นใจเย็นเกือบล่วงใจหายหมดโม
มองข้างบนดิ
ไป ตรงไหนอะวางไว้ตรงไหน
มองข้างบนดูสิ
เฮ้ยพลทหารใจเย็นกระโปรงเปิดหมดแล้วเฮ้ย
เอ้ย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 มองได้กระโปรงเหรอแบบกระโปรงอย่างเงี้ย
เอาก็ดูเรา
ยังคอหายเลยล่วงละเมิดเหรอ
โอ้โหอะไรอะ
ด่านเก้าแถวสามใบแล้วนะแถวสาม
อะไร แถว3ด่าน9แถว3ใบแล้วนะงั้นนับ
แถวสามแถวนี้เหรอ
1 2 3นี่แถวนี้
อะ
แถว3เอ้า แถว3แถวนี้เหรอ
มองหา อยู่นะไม่รู้อ่ะหาก่อน
เปิด หมดแหละ เฮ้ยเจอแล้วนี่ไง แล้วมันแถว3 ยังไงอะ
อุ้ย ยังไงอ่ะ
โอ้มันแถว 3มันแถว 3ยังไง
อ๋อ ไม่เข้าใจ
มันแถว3ยังไงวะ
ไม่รู้
หลอกกันดีหว่าเฮ้ย
ไม่รู้
แปะเลยวะ
ไปเหรอทำไรเนี่ยเห็นป้ายนิสัยไม่ดีนี่แน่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 
ไปแล้วโม ต่อไปอะไรอ่ะ อยู่ในนี้เขาบอกว่าอยู่ในนี้โม พลทหารใช่พลทหารเปิดเลยอยู่ในนี้
ใช่หรอ ขอสำรวจตรงอื่นได้ไหมเฮ้ยตรงนี้มีรู
ตรงนี้มีรูด้วยมีรูด้วยเข้าไป
เฮ้ยเฮ้ย
โมเข้าไป
เข้าไปเลยเข้าไปเลยเข้าไปเลย
โมเข้าไปเลย
รออยู่เนี่ยเอ้ย
โอเค เฮ้ยมีกล่องจริงด้วย
ไหนมีอะไรอยู่ข้างในไหม
อะไรพวกอะไรพวกอะไร
<laughs> กำลังละลายข้าวของอยู่
ไปเร็วไปเร็ว โมระวังนะ
<laughs> แล้วข้างบนมีอะไรอ่ะ
ด่าน10ครึ่งทางเฮ้ยเรามาถึงครึ่งทางแล้วโมพลทหารเราจะเป็นตำรวจได้แล้วเซเยเซอร์โอ้โห
อุ้ย
ไปกันต่อเร็ว เจอปะ
หอย ไม่ได้ไม่เนี่ย
ไอ้เจอตรงไหน
เออชุบ นี่เลเซอร์อะไรอ่ะ
<laughs> ลองดูลอง
นี่กล่อง
เลเซอร์มันร้อนวะว้าอย่าเลยโมมันเจ็บ เจอปะ
อุ้ยอุ้ย
เจอปะ
เจอแล้ว
โอเคไปเร็วเปิดเลย
เอาปลาดีไปกินก่อนไหม
โอเคกินละ งำ
ระวัง ด่าสิบไม่พูดมากเจ็บคอก็ไม่ต้องพูดแต่นี่มันป้ายมันเขียนไม่ใช่เหรอ
ไม่พูดมากเจ็บคอด่านนี้พี่ว่ามันต้องอยู่ตรงนี้ได้เลยโม
เออ
อะ
อุ้ย
เจอแล้ว
เจอแล้ว
โอ้โหโอ้โหไม่พูดมากเจ็บคอ
แล้วตรงนู้นไม่มีอะไรเลยเหรอ
ไม่มี
ไอ้ยไม่มี
ปาเปิดมันง่ายจังวะโอ้เกินด่าน12คิดไม่ออก
โดด อุ้ย อุ้ยของหวานของหวาน
เฮ้ยของวะโมชอบโมกินเลยกิน
คิดไม่ออก อ๋อหวานมากเลย
อร่อยปะ
อร่อย ไปฝั่งนู้น
เออ โอเคเจอไหม
ไม่
ไม่เจอ ตรงนี้เหรอ ไม่มีโมระวังนะตรงนี้
อุ้ยตรงนี้มี
ไม่มีมีปะ
ไม่มีอ่ะ
ตรงเนี้ย
อร่อย
เหนียวตัวหมดแล้วโมตรงนี้มีไหมอ่ะ
อร่อยแวะแป๊บนึงได้ไหม
เอ้ยไม่แวะแล้วเรารีบไปแล้วโมเจอไหม
เจอ
ไปเลยเปิดเลยโม ไปแล้วจ้า
เออ
ด่านอะไรอ่ะ
หัว 13ยากหน่อย
ด่าน 13ยากเหรอ
ยากเหรอ
ยากเหรอ
ก็เจอตลอดเลยเนี่ยเนี่ยหาหิน
ยากเหรอ
ตรงนี้
หาเลย
กระโดดขึ้นไปขึ้น
มันถ้าบอกว่ายากเราต้องมันต้องอยู่ที่ยากยากโม มันต้องอยู่ที่ยากยาก
เปิดเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เนี่ยหนูยังมาถึงก็เจอเลย
เจอแล้วเหรอ
อุ้ยแต่ที่นี่สวยนะ
ไหนบอ กว่ายาก
เอ้ยก็ไม่ยากเลยนะ
เออชิวเกินด่าน14 โม
เราเก่ง บ๊ายบาย
บายบายอ้าวไม่ใช่แล้วโม
งาน14เอ้ยซากุระสวยจังเลย
ด่าน 14ด่าน10อ้าวมันไม่มีเขียนแล้วเหรอ
เราไม่มีแล้วเหรอไม่มีมั้ง
ใช่
เอ้ย
อยู่ตรงไหนนะ นี่ไม่เจอ นี่ไงนี่ไม่มี เฮ้ยเอาวะ
เจอแล้ว
ตรงไหนอะ
อยู่ใต้นี้
ใต้น้ำตกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ โอ้โอ้โอ้กดผิดกดผิดโอเค
เนี่ย เฮ้ยมีอะไรอยู่ข้างในด้วยอ่ะ
อะไร ไหน
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยระวังโมทุบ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 โมชุบโนทุบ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 
อะไรอ่ะ เฮ้ย มันมีสมบัติอยู่หรือเปล่า
ทุบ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 
โอ้
อ้า
ย
โม
จำตะเกียกันทำไมเนี่ย
โมพี่มีอะไรทำแล้วโม โอ้ยมีระเบิดด้วยโม
เฮ้ย ฮะ
มันมีไข่ด้วย
อุ้ย เฮ้ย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 เรารีบตัดต้นไม้
โม พี่ทุบก่อนพี่ทุบ ทุบต้นไม้
นะช่วยถืออยู่
ทุบทุบทุบ
ใช่
เอาโมทุบไปก่อนนะพี่ครับ
ได
พี่คาวละคาวละ
้
ทำกล่องคราฟก่อน
เขาจะไม่รู้ใช่ไหมว่าเรามาทำลายฐานอะไรของเขาเนี่ย
เออไม่รู้ไม่รู้ ทุบอีกโมทุบอีก
นี่คน ท่านผบไม่รู้แน่นอน
ใช่ท่านผบไม่รู้ใช่
คิดว่า ใช่ เฮ้ยเขาไม่มีกล้องวงจรปิดแถวนี้ด้วยนะ
เอามาโม เราพลทหารเอามาเราต้องมีกระบอกเอาไป
นี่เลย เอาไป
จัดการซอมบี้
ถ้ามันระเบิดบึ้มขึ้นมาจะเป็นยังไง
ขออีกไม้ขอไม้อีก พอแล้วโมพอแล้วไปเลย เราได้ละ ได้นี่แล้วก็ได้นี่ไปต่อ
อะ
โม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยของกิน
เอ้ยอ่านป้ายไม่ได้
อ่านป้ายอะไรอ่ะ
จ้ะ
โอ้โห
จ้ะ15
เขาคิดไม่ออกละโมทุบทุบทุบ
เฮ้ยแตงโม
โม โมดูนี่
โมอยากกินแตงโม
โมดูนี่โมดูนี่
<laughs> เดี๋ยวทำลายข้าวของก็อย่างนั้นไม่ได้นะเราต้องหาปูไปซื้อซ่าเลย
โมดู
แตงโม
โมพี่ผ่านแล้ว
เอ้ยเกินไป
อ๋อเหรอโอเคหาปุ่มหาปุ่ม หาปุ่มเร็วหาปุ่มเร็ว
หาข้าวกินก่อนได้ไหม หิวแล้วอ่ะ
เออนี่ไงกินละ งำงำ
เนี่ยกองข้าวเต็มไปหมดเลย
เจอไหมโม
ไม่เจอ
นี่ไงเจอกล่องแล้วนี่ไงเจอแล้วเจอจริงๆด้วยคันโยก
อ้าว
ปะ เอ้า <laughs> ไปผิดอัน เอาจริงๆไหมโม เราเดี๋ยวเราจะผ่านไปเฮ้ยโมไปก่อนโมไปก่อนโมไปก่อน
<laughs> ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
อะไรอ่ะ
ก็ไม่มีอะไร
มันแล้วกล่องมันอยู่ไหนอ่ะ นี่ไงโมนี่คืออะไรอ่ะเฮ้ย
เอ๊ะ
เจอปะ
เจอ
โอเควางเลย
โอ้ยชึบ <laughs>
เฮ้ย มันไม่ใช่แบบเอ้ยใจเย็น
เพื่อหาคืนเอาก่อนวิที่นี่สวย
โอ้โห
เออ
เจอปะ
กองอะไร ไม่เจออ่ะ
อยู่ไหนนะนี่ไงเจอกล่องแล้วไม่ใช่
ชุบอุ้ยเจอแล้ว
เจอข้างบนเหรอ
ใช่
ต้องปักกลัวเล็กๆน้อยๆไปเร็วเปิดเลย ไปอุ้ยเค้ก
เออ ตกใจเลยว่า
โมโมเค้กงอมงอมงอม
ได้18มามามากินกันขอกินก่อนหิวมากเลย
ใช่ใช่มากินกันกินได้หมดเลยเอางอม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 
กิน อร่อยจังเลย
โอ้โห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 
อืมอร่อยมากเลยเอา
โอ้โห นี่ตอนละคืนนะโม ระวังอ้วนนะโม
อ่ะ มาเอาอย่างนี้มันยังเช้าอยู่เลย
เออช้าโมทุบทุบเผื่อจะมีอะไร
เอาไว้ให้หมดเลย
เผื่อมันมีกล่อง
เฮ้ยไม่มีหรอก
อ๋อไม่มี
ไม่มี
มันคงไม่ยากอย่างที่เราคิดใช่ปะ เฮ้ยโมนี่ไงมีกล่องแล้วเจอจริงๆด้วย
ไหนไหนไหน ของ
ไปเลย อันนี้อะไรอ่ะด่าน19ใกล้จบแล้วนะเฮ้ยใกล้จบแล้วโม
เก้า
ใช่ใกล้จบแล้ว งั้นก็ต้องกล่องต้องอยู่ตรงนี้ นี่ไงจริงๆด้วย เปิดมาจริงๆด้วยเจอแล้วโม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน ก่อนหน้านั้น
อะไรโม อะไร
กินนี่ก่อน
กินอะไร
กินนี่
โม
นี่
เมื่อกี้นี้ยังกินไม่พออีกใช่ไหม
<laughs> กินนี่ไป
ฮะ ยังไม่อิ่มอีกเหรออ่ะไปเริ่มพลทหาร
กินนี่ไป
สุดท้ายแล้วโมสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายใช่ไหม
ใช่สุดท้าย
อ่ะให้
โอ้โหให้ดอกไม้ด้วย
มันคือขยะ
ให้ดอกไม้ด้วยว่ะ
<laughs> มันเลยแตงโมแตงโมเอาไป
เออ เฮ้ย มันต้องอยู่ไหนสักแห่ง
อุ้ย
เจอยัง
งั้นจะเล่นรอนะ
ใจเย็น อยู่ไหนอ่ะ
เอามาขุดเพชรเลยเพชรเนี่ย
เออว่ะใช่เราต้องขุดเพชรแต่พี่ไม่มีที่ขุด ไม่มีที่ขุดไอเดียเหล็กอ่ะเฮ้ยเจอแล้วเอ้าง่ายจังวะ
อ่ะ ฮะ นั่นเลยอ่ะ
โอ้โห
อยากกินนี่ก่อนอยากกินนี่ก่อน น้ำ
อ่ะซดน้ำซดน้ำ
น้ำอยู่ไปกระตวม
โอ้โหซดเลยซดเลย
เลย <laughs>
มีใครจะกินบ้ากินแครอทดีกว่างอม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 พลทหารไปกันต่อเร็ว อะไรอ่ะสนุกไหมเขาบอกว่าสนุกไหม
นะ ไม่
แล้วอิ่มไหม
ไม่เอาอิ่ม
โอ้ยยังไม่อิ่มอีกเหรอ เออนี่กินไป
ยังไม่อิ่ม
นี่กินไปยังไม่อิ่มอีกเหรอ
ยังไงนี่
ไปเร็วไปเร็ว
เข้าไปนี่ก่อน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 เดี๋ยว
ไปก่อนอะไรอ่ะ
มานี่ก่อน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 
ไหน ไหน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 
เอาละเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไป
เออ
ใช่แล้วเข้าไปแล้วเข้าไป ลาก่อย
เฮ้ยโมทำอะไรเนี่ย
ลาก่อยลาก่อย
เปิดโมเปิดประตู
ลาก่อยไม่ต้องเข้าไปไป
โม เปิดประตู
ไม่
โม พี่ออกไม่ได้
เอาไงเอ๊ะ เอาไม่ได้
นี่ไงอ่ะดิฝากให้คะแนนด้วยนะมี map อื่น มี map อื่นไปของผมอย่าลืมไปเล่นนะ
เฮ้ยลองมองข้างบนดูสิ
โอเค ไหน เฮ้ยโม
เอ๊ะ
เห็นอันนี้ไหม bye bye เจอกันคลิปหน้าแล้วไปก่อนครับ สำหรับนี้ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมใช่ผ่านแต่แล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ผ่านด่านเร็ว
subscribe สำหรับวันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ